สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีทำก้อนเชื้อเห็ดนะคะ ที่โกดังนะ นี่นะคะ อันนี้กองขี้เลื่อยเยอะมากๆเลย ขี้เลื่อยนะคะอันนี้ เนี่ยค่ะ นี่เป็นกองขี้เลื่อยนะคะที่เราทำการผสมแล้วนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีขี้เลื่อยนะคะหนึ่งร้อยกิโลเนาะปูนขาวหนึ่งกิโลกรัม ดีเกลือนะคะ ดีเกลือสองขีดนะคะ แล้วก็รำละเอียดนะคะอีกห้ากิโลค่ะ ส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ นำน้ำนะคะมาผสมเนี่ยค่ะน้ำเราก็จะตักใส่เนาะ ให้กองขี้เลื่อยของเรานะคะ มีความชื้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำมาใส่เครื่องนะคะ เนี่ยค่ะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเครื่องเมื่อก่อนจะใช้แรงงานนะคะ ตอนนี้ มีเครื่องนะคะ มีซื้อมาประมาณ สองหมื่นห้าพัน เนาะ ขี้เลื่อยนะคะที่ เราผสมแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่ในนี้นะ เนี่ยค่ะ จะมีช่องให้ใส่ขี้เลื่อยอยู่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเปิดสวิตช์นี่เลย นะคะขี้เลื่อยนะคะเขาก็จะ ลงไปนะเพื่อนๆลงไป เนี่ยค่ะ ใส่ตามบล็อกนี้เลย ของเรานะคะ ก็จะใส่ถุงนะ เนี่ยค่ะ ตามช่องเนี่ยเนาะ จะมีช่องให้ใส่อยู่ เนี่ยค่ะหกคูณสิบสองนะคะ ใส่ นี่นะในบล็อกแบบนี้นะจ๊ะ หลังจากที่เราใส่ถุงแล้วนะคะ เครื่องจักรเขาก็จะทำงานนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ขี้เลื่อยนะคะ ก็ จะบรรจุใส่ถุงเองแบบนี้เลย นี่เลยค่ะเพื่อน มันง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ จากเดิมนะคะ เราจะใช้แรงงานเนาะ นี่ใช้เครื่องจักร เครื่องจักรมาช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลย แล้วก็สามารถที่จะทำก้อนเชื้อเห็ด ได้เยอะมากๆเลยนะ ก้อนเชื้อเห็ดนะคะ ที่ บรรจุเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ นำออกนะคะ นำออกมาวางไว้แบบนี้นะคะ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะนำมาใส่ ใส่คอเห็ดนั้นเพื่อน คอเห็ด เราเรียกว่าคอเห็ดนะ เนี่ยค่ะ เป็นพลาสติกเนาะ นี่สั่งซื้อมา เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็พับปากถุงลงแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พับลงแล้วก็ใส่จุกนะคะปิด
ดึงให้มันตึง
ปิดฝาไว้ให้มันตึงๆแล้วก็โยนไปโยนไป เต็มเลย
จะโยนมันไม่มีตะเข่ง
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเลย เพื่อนๆจ๋า
นี่ลูกน้องนะจ๊ะลูกน้องนะจ๊ะนี่ลูกน้อง
เชี่ยวชาญมากเลยนะจ๊ะ นี่เลย วันหนึ่งวันหนึ่งได้หลายพันก้อนเลยนะคะ
แต่ได้เงินไม่ค่อย
เนี่ยค่ะก้อนเชื้อเห็ดนะนี่รอเอาไปนึ่งเนาะเสร็จแล้ว วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ อ่าหนึ่งพันก้อนได้อยู่ ไปดู อ่า โรงเห็ดนะที่เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะนี่กำลังนึ่งเห็ดนะ นี่เป็นเตาเตาที่นึ่งเห็ด เนี่ยค่ะมีทั้งหมดสองเตา นี่กำลังนึ่งอยู่เตาหนึ่งนะคะ หนึ่งเตานะคะก็จะได้หกสิบสองเข่งเนาะเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ก้อน เราต้อง control อุณหภูมิด้วยเนาะอันนี้เราเคยลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้ว เกี่ยวกับการนึ่งก้อนเชื้อเห็ดนะคะ อันนี้ เดี๋ยวไปดูโรง เห็ดกันนะคะ โรงนี้ให้ผลผลิตแล้ว เนี่ยค่ะโรงเพาะเห็ดนะคะ อันนี้ เชื้อยังไม่เดินเต็มที่นะคะยังไม่ได้เปิดจุกเนาะ นึ่งเสร็จละใส่เชื้อละรอเชื้อเดิน เนี่ยค่ะยังไม่เดินเต็มก้อนเนาะ ส่วนโรงนี้ เนี่ยค่ะให้ผลผลิตแล้วเพื่อนๆจ๋าดู ดอกสวยๆแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นเห็ดนางรมนะคะ ดอกสวยๆ น่ากินมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่นะ สวยมากๆเลย กำลังให้ผลผลิตนะ เอ่อเก็บเก็บเริ่มเก็บได้หลายวันแล้วนะคะอันนี้ เนี่ยค่ะเพื่อน เดี๋ยวพาไปดูโรงนู้นเนาะ หลายล็อกเลยนะอันนี้เป็นหมื่นๆก้อนเลยนะคะ อันนี้รอเปิดจุกนะเชื้อเดินละ ยังไม่ได้เปิดเพื่อนๆดู เก็บไม่หวาดไม่ไหว ดูจ้ะ ตรงนี้ เยอะมาก เยอะมากๆเลย นี่เพื่อนๆดู เก็บยังไงหวาดไหวเพื่อนๆจ๋าดูดูนี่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  โรงนี้นะคะเต็มที่แล้วค่ะออกเต็มที่แล้ว มันจะ ทยอยออกนั้นเพื่อนเราก็จะเปิดจุก ทยอยไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เต็มที่ละเต็มที่ของเขาแล้วดู มากมายก่ายกอง เยอะมากๆน่ากิน คนทำเห็ดก็ไม่ค่อยอยากจะกินเห็ดนะ แต่นี้เขาน่ากินมากๆเลย นี่ค่ะ สวยๆ รดน้ำด้วยนะคะ ต้องรดน้ำด้วย มีเขามีความชื้นเนาะ เราก็เคยลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้วเนาะ เพื่อนๆจ๋าดูออกทุกก้อนเลยตรงนี้ เยอะมาก เนี่ยค่ะทยอยออกนะ ตรงนี้ออกเกือบทุกก้อนละ ประมาณตีสองครึ่งนะ ของแต่ละวันก็จะมาเก็บนะคะ แล้วก็ไปส่งในตลาดในตัวอำเภอนะคะ ออกจากนี่ไปก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลประมาณนั้นนะคะ เก็บไปส่งก็ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลต่อวันนะ เพื่อนๆจากกิโลกรัมละแปดสิบบาท รายได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเชื้อราไม่ลงเขานะ รอบนึงก็ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะคะ กว่าที่จะหมดเชื้อเนาะ เก็บได้นานเลย แล้วก็ต้องดูแลนะคะ ไม่ให้เชื้อราลง ถ้าเชื้อราลงก้อนเขาจะเป็นดำๆนะคะ ดำๆ แล้วก็เห็ดก็จะไม่ออกแหละ แบบนั้นใช้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องทำความสะอาดโรงเพาะเห็ดนะคะ แล้วก็เอาก้อนใหม่มาลงเนาะ ถ้าเชื้อราลง ถ้าเชื้อราไม่ลงก็เก็บได้นานเลย หกถึงเจ็ด เดือน เนี่ยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ของการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ การเพาะเห็ดนะคะ เพาะเห็ดจำหน่ายจ้า นี่เป็นเห็ดนางรมนะคะ ขายดีมากๆเลย ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ